ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขณะนี้เราได้มาที่พระธาตุมหาชัยเป็นพระธาตุประจำวันพุธ นะครับอยู่ในเขตของจังหวัดนครพนม นะครับมีความสวยงามโดดเด่นไปอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ เลยจาก พระธาตุเรนูมาประมาณ ก็ 30-40 โลนะครับก็เป็นพระธาตุที่
สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะอย่าลืมนะคะ
วันพุธนะครับ
อย่ามาอีกหนึ่งพระธาตุนะคะของวันพุธนะคะ แก๊งเสบียงบุญเราก็มีอีกแล้วนะคะ อีกสองคนค่ะวันนี้ ของวันพุธนะคะ พระธาตุมหาชัยนะคะ นี่นะคะพระธาตุมหาชัย นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ วันนี้แก๊งเสบียงบุญแล้วก็น้องทับทิมน้องบุ๋มนะคะ
สาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยอาหุนายโยอาหุนายโยอัญชลีก ปุริสธรรมสารติสัท สายังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิกิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปัญญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาว
วกสังโฆ มีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ จาตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคารา สาภะคะวะโตสาวกสังโฆภาหุนายโยทาอุนายโยทากินายโยอัญชลิตารานิ อนุตตราปุญญาเขตังโลกาสา ติ
อะไรคะ
แล้วหน้าขนมปัง
อ๋อ
ขนมปัง
ร้านค้าก็ได้
ทำอะไร
แจ้วร้อนนะตรงนี้แจ้วเข้ามานี่
แก้วว่าหาที่ทิ้งหรอ
อ๋อ
แหม ผู้จัดการนี่ไม่รู้เรื่องเลย
ถ่ายนี่นะดู
วิ่ง
พระธาตุนะคะที่เกิดวันพุธนะคะ พระธาตุ บุ๋ม
พระธาตุมหาชัยค่ะ
คนที่เกิดวันพุธต้องมา
กราบสักการะสักครั้งหนึ่งนะคะหรือจะหลายๆครั้งก็ได้ค่ะ มีโอกาส
วันนี้เป็นวันเกิดของน้องบุ๋มและน้องทับทิมนะคะ แก๊งเสบียงบุญ ให้ได้บุญเยอะๆเลยนะคะ
สาธุ ทำหน้าที่ นาเดียว่าพี่โอ๊ค
ตัว